บางท่านบางคนก็ว่าเข้าใจ๋หลายอย่าง
มีโต๊ะก็วางกับพื้นได้เลยนะครับ บ่จ๋ำเป๋นต้องวางบนโต๊ะนะครับ ถ้าท่านบ่มีโต๊ะเลยนะครับ
ทุกเส้นเลยนะครับ แต่บ่ต้องแยก นะครับ เปิ้นติดเบอร์ไว้ ศาลาโดมเหมือนกั๋นนะครับ อย่างสำรับตี้ท่านเอามานะครับ คือว่าท่านมันเต็มหมด บ่ใจ้นะครับ ตี้เปิ้นจอง พ่อแม่พี่น้องก็คงเข้าใจ๋ ทางคณะกรรมการก็ลำบากใจ๋เหมือนกั๋นนะครับ พ่อแม่พี่น้องตี้บ่มีสำรับนะครับ ท่านก็สามารถที่จะนำ มีซอง มีปัจจัย ลึกไปตังหลังนะครับ ด้านหน้าศาลา ลึกไปตังหลังนะครับ ตลอดตังหลังเนี่ยก็บ่ใจ้ว่า